เป็น นี่ว่าจะเป็นผู้
แม่จ๋านะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญแชร์เปิดการมองเห็นนะคะ แชร์ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีใจบุญให้กับน้องกันด้วยนะคะแม่ๆ กันได้จ้าสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณพ่อ แวะพูดคุยทักทายกันได้ นะคะ แวะเยี่ยมชมทักทายถามไถ่กันก่อนจ้านะคะก่อท่านละ1แชร์2แชร์นะ สวัสดีค่ะแวะพูดคุยทักทายกันได้นะคะ คุณพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะแวะเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันได้จ้านะคะท่านละ1แชร์2แชร์นะคะขอท่านละ1แชร์2แชร์เป็นสะพานบุญแชร์เปิดการมองเห็นนะคะ แชร์ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีใจบุญให้กับน้องกันด้วยนะคะแม่จ๋านะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมแวะพูดคุยกันก่อนจ้านะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้กับน้องกันด้วยจ้านะคะ จะ ผลไม้ให้กับน้องกันได้นะคะ ผลไม้อยากตะกร้าก็ขอเรียนเชิญ นะคะ แวะเมตตาเอ็นดูน้องกันด้วยนะคะ หล่อแท้จำนะแวะเมตตานะคะแวะเมตตาเอ็นดูน้องกันด้วยนะคะหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ขอเรียนเชิญนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมน้องกันก่อนจ้าค่ะอะไรคะ
จะไหน
อะไรคะ หนูไปเก็บครกของหนูยัง
ตัง
ไม่มีตังค์ ทำยัง